ครับเตรียมตัวขึ้นรถไปแล้วนะครับ เตรียมตัวเดินทางครับ ไปหาเจ๊คำหมื่นของเราครับผม ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วครับผม ลีลาครับทั้งกินทั้งลงครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นครับผม วันนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับผม เสร็จภารกิจจากเกี่ยวข้าวแล้วได้เวลามาย้าย พลายประกายแก้วกันแล้วนะครับ อันนี้เราก็ ขนสับปะรดไปให้กิน ตามทางนะครับ ตอนนี้ควานมน กำลังขนต้นสับปะรดขึ้นครับ นี่ครับระหว่างทางครับผม จะไม่ถึงตอน ตรงลึกนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ ควานโต้งคงไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเปียกครับเดี๋ยวจะเปียกกางเกงครับ ดูครับ เกือบถึงหัวเข่านะครับน้ำครับตรงที่ลึกนะครับ ขนาด อยู่ในทางนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามา แอบดูฝั่งนี้กันนะครับผม เพราะว่าเราไม่เดินครับผมจะเปียกครับ นู่นนะครับผมประกายแก้วอยู่ตรงนั้นครับ ควานกำลังเดินไปถึงครับผม วันนี้ตอนนี้เราจะไป2เชือกนะครับ พี่ดาวก็จะไปด้วยกันครับไปพร้อมกันครับผม นี่ ประกายแก้วกับพี่ดาวเดินทางไปที่สนามบินครับผม อยู่ไม่ได้ครับผมอันตรายมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่ดาวกันเลยครับผม พี่ดาวกำลังอาบน้ำเตรียมตัวนะครับผม นี่ก็รถพี่ดาวครับ ตอนนี้พี่ดาวจะไปหาคำหมื่นอยู่ที่สนามบินครับผม ไปครบแก๊งครบทีมแล้วครับ ที่สนามบินก็มีเฮแล้วครับ ถ้าพี่ดาวไปครับผม ลมแรงครับผม กายแก้วก็มากินน้ำก่อนขึ้นรถนะครับผม ก่อนขึ้นรถก็กินน้ำอาบน้ำมาเรียบร้อยครับ ไปถึงที่สนามบินก็ ผูกมัด กลับบ้านเลยครับผม กว่าจะไปถึงก็ประมาณบ่าย 4 โมงพอดีครับ จะได้ไปเจอสาวๆแล้วครับผม กินน้ำเยอะมากๆครับ อากาศร้อนครับ ลงอาบน้ำครับผม ก่อนที่จะขึ้นรถครับ
ว่าแถลงข่าวให้ร้อยขามร้อยขามนั่นเสีย
เล่นน้ำเย็นสบายครับผม ไม่กี่ชั่วโมงครับขึ้นมาครับ ตอนนี้จะท่วม ถนนตรงที่เรายืนแล้วนะครับผม ถ้าขึ้นมาตรงนี้ได้ก็ ป่าหญ้าที่เราปลูกไว้ก็ คงจะท่วมหมดแล้วครับผมหญ้ากำลังสวยเลยครับ ครับเตรียมตัวขึ้นรถไปแล้วนะครับ เตรียมตัวเดินทางครับ ไปหาเจ๊คำหมื่นของเราครับผม ก็มีสับปะรดไว้กินระหว่างทางครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชม บรรยากาศที่สนามบินนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วครับผม ลีลาครับทั้งกินทั้งลงครับผม แล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เรากินน้ำมาแต่บ้านแล้วครับผม ก็จะเข้าไปผูกไปมัดที่ป่าเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถพี่ดาวครับ กายแก้วก็คงจะไปเข้าไปมัด ไปที่หลัก ด้านในนะครับ ที่ป่าลึกครับผม มาดูพี่ดาวบ้างครับ ไปผูกนะครับคุณโจ้
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เอาไปผูกด้านในใช่ไหมครับนี่
ครับก็ไปข้างในพุ่นแล้วครับผมของเป็นเปลี่ยนพุ่นแล้วครับ ไง
พี่ดาว
มามา เฮ้ยมาใช่ไหม
นี่พี่ดาวก็จะได้นอนเต็มอิ่มแล้วนะครับผมยุงไม่เยอะครับ อยู่ที่นี่ยุงไม่เยอะเท่าอยู่ที่บ้านครับ อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้นอนครับผม โอ้ พลังช้างครับผม ยกเก้าอี้ช้างคนเดียวไหวเลยครับ ไม่รู้ว่าสาวๆของเรา ไปผูกที่ไหนกันบ้างนะครับผม ตอนนี้มาช้าครับ สงสัยคอนเอ็กเอาไปผูกไปมัดแล้วครับ นี่ก็มาถึงบ่าย 4 โมงพอดีครับผม ได้เวลาควานช้างเราเอาช้างกินน้ำแล้วครับต้องใส่ ไปผูกไปมัดที่ป่าลึก เรียบร้อยหมดแล้วครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับสวัสดีครับ
ผูกช้างเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เอาไว้ตรงไหนครับ
ข้างในลึกๆนู่นครับ
ลึกไหมครับ
ลึกอยู่ครับ
วันนี้มาไม่ทันคุณเอกครับกินน้ำดีไหมครับ
ยินดีอยู่ครับ
พุ่งกลางบ่
กลางครับมันหอนแห้งครับ
เพื่อนๆอะไรครับอยู่ไหน
กำลังเดินออกมาครับ
ไปผูกที่เดียวกันใช่ไหม
ครับ
ครับเราก็ผูกใกล้ๆกันนะครับตอนกลางคืนครับผม เป็นไงครับวันนี้คำหมื่นออกฤทธิ์ไหม
ไม่ครับ
โอ้คำหมื่นกำลังบรรจุหญ้าอย่างเดียวครับตอนนี้ยังไม่เล่นควอดเอ็กครับ อยู่ที่นี่ก็ลมเย็นครับผม ควอดเอ็กเมื่อวานฝนตกไหมครับเมื่อวาน
วันไม่ตกครับ
อ้าวยังไง
จริงครับไม่ตกครับ
ตกไม่ถึงบ่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมเอาช้างลงไปเสร็จกลับบ้านไปออกไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ ฝนตกแรงมากครับผม ได้ยินเสียงควานอ้วนมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารอถามควานอ้วนกันครับผม นี่ก็ควานอ้วนมาแล้วครับผม
ครับ
เป็นไงครับควานอ้วน
ก็ เหงาอยู่พี่น้อง
เหงาแบบไรครับผม
เหงาหมู่มาหลายครับ
ไปผูกช้างที่ไหนครับวันนี้
โอ้ย ไปยังไกลเลยครับ
หญ้าสวยข้างในบ่ครับ
งามหลายครับผม
เสร็จทุกคนแล้วครับใช่ไหม
ครับพูดตะเรื่องมา
ลูกน้องคุณอ้วนไม่ใช่บ่นี่ มาบ่
บ่ครับผม
เขาทำอะไรครับ
ไปติดธุระครับ
ติดธุระ
ให้นั่งกันครับ
ครับคนอ้วนเหนื่อยครับผมเดินมาไกลครับผม
พวกเอกกับบัถา ลามสารนะฝั่งนี้กันหรือพวกเอกอะไร
คนเอกเจ้าทิน
ครับเจ้าทินเพิ่นอยากเพิ่นสิให้มองลงข้างนะครับ
ก็ควานตาครับผมนี่ก็มาเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากตัวครับนี่
มาสองเชือกครับ
เชือกไหนนะครับ
ประกายแก้วกับพี่ดาวครับผม
อ๋อ อ่ะสองมาเลยบ่ครับ
มาคนละคันครับ
คือยังยี่เห็นลงหล่อมากคันเดียวครับ
ครับได้ยินเสียงรถคอนมนครับผมคอนโต้งขับครับ
ก็ต้องขับแห้งเท เราจะหอยเองก็บ่กล้าขับแห้งบ่เนาะ
รถจากของพยายามนั่งครับ รถปืนล่องมึงครับ
บ่น่วงหัวมวนกันครับพี่น้อง
ครับผม นี่ก็บรรยากาศ4 โมง 5 โมงเย็นนะครับผม
คึมครับ
คนนี้ครับกินข้าวกันยังมื้อนี้
ส้มตำไก่ย่างที่เก่าครับ
โอ้ครับผม
กับเกาเหลานะครับ
โอ้ได้หลายอย่างจังมื้อนี้ก็ตกมาอยู่ก็มีหลายอย่างจังเนาะ ไปนี่โคตรเป๊กบ่นี่ กินข้าวได้หลายบ่มื้อนี้
ได้ครับ
หลายยังคือเหลือแต่กระดูกแต่ <laughs> พรุ่งนี้ไปโรงเรียนครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรารอสองควานออกมาแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ทีมงานของเราก็ ออกมาพบกันทุกคนแล้วนะครับผม ขวัญโจ้ก็มาแล้วนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอฝากพี่ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ
เขาลังยาว
สวัสดีครับ